น้ำทะเลใสมาก ทะเลที่พัทยานะคะก็
ทะเลใกล้กรุงเทพด้วยนะคะ เพียงแค่สองชั่วโมงเอง
ไปเที่ยว one day trip นะคะ ที่เกาะล้านค่าใช้จ่ายที่เอมมี่ใช้จ่ายในการไปเที่ยว
นะ
one day trip นี้เท่าไหร่นะคะ
เส้นหมี่ราดหน้าทะเลนะคะโอ้โหดูดิ ได้กุ้งมาสองตัว
เตียงผ้าใบนะคะ ก็เช่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ วันนี้ก็หมดไปประมาณสามร้อยสามสิบบาทนะคะ คุ้มนะ คือ one day trip มาเที่ยวแบบสนุกสนุกแบบมาสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เอมมี่นะคะ ก็อยู่ที่เมืองพัทยานะคะ ก็ตอนนี้เดินมาถึง Walking Street แล้วนะคะ ก็จะไปขึ้นเรือนะคะ จะไปเที่ยวเกาะล้าน ยังไงจะพาทุกๆคนนะคะ ไปดูว่าเกาะล้านช่วงนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ Walking Street ช่วงนี้ก็จะเหมือนแบบจัดงานปีใหม่นะคะ ตรุษจีนนะคะ ประเทศจีนนะคะนะคะ ก็มาเที่ยวพัทยานะคะ ช่วงที่แบบว่าทหารอเมริกันนะคะ <laughs> มาจอดเทียบท่าเรือที่จุดเสม็ดนะคะ แล้วก็มาเที่ยวพัทยาพอดีนะคะ พัทยาช่วงนี้ก็เลยแบบว่าดูแบบคลึกครื้นมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ แต่ว่า ตอนกลางวันก็ยังคลึกครื้นอยู่นะคะ คนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเรา จะเดินไปดูกัน เอมมี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่า ค่าเรือ ข้ามไปเกาะล้านนะคะ ตอนนี้มันยังสามสิบบาทอยู่ไหมคะ เดี๋ยวเอมมี่จะไปอัปเดตนะคะ เอมมี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าที่ขายตั๋วเขา อยู่ตรงไหน อุ้ยเขาทำใหม่ค่ะ อันนี้นะคะก็เขาอ่ะจะมี ขายพวกเรือสปีดโบ๊ทนะคะ ตรงนี้ก็ ไปอย่างเดียวร้อยห้าสิบนะคะ
เดี๋ยวรอ
ไปกลับสามร้อยแต่ว่าเอมมี่อ่ะจะไป ขึ้น ท่าเรือเกาะล้านที่เป็นเรือใหญ่นะคะ ก็เขาบอกว่าให้ไปที่จุด A นะคะ เกาะล้านทำไมคะ ดูนี่ เกาะล้านทำใหม่นะคะ ดีเลยอ่ะ คือแบบเมื่อก่อนนี้แบบต้องเดินแบบร้อนๆนะคะ เอมมี่อยู่ที่เกาะล้าน เอมมี่อยู่ที่ท่าเรือเกาะล้านนะคะกำลังจะข้ามฝั่ง ถ้าเกิดใครนะคะ จะไปขึ้นเรือใหญ่นะคะ แบบเอมมี่ก็เดินนะคะ เดินให้สุดเลยนะคะ ให้สุดสะพานเลย ก็จะเจอ อ่า เรือ ใหญ่นะคะ ที่สามสิบบาท มันก็จะไกลหน่อยนะคะ สปีดโบ๊ทเขาก็จะจอดใกล้หน่อยนะ ตรงนู้นนะคะ จุด A นะคะ จุด A อันนี้ก็จะเป็นเวลาที่ออกนะคะ เจ็ดโมง สิบโมง เที่ยง บ่ายสอง บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ที่จะออกจาก เรือนะคะ ไปเกาะล้านนะคะ ถ้าขึ้นเรือแบบนี้ก็ยังราคา สามสิบบาทอยู่นะคะ ข้างบนคนแน่นมาก ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ เขาแบบว่าจะประกาศนะคะ ให้ทุกๆคนนะคะ สวมเสื้อชูชีพนะคะ มันก็จะเป็นการแบบ safety ได้ดีมากๆเลยนะคะ คือถ้าเรามาเรือเนี่ยเขาก็จะบังคับนะคะ ให้เราอะทุกคนต้องใส่ เสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้นะคะ ใส่เสื้อชูชีพ ว่ายน้ำเป็นหรือว่าว่ายน้ำไม่เป็นแต่เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ อันนี้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับเอมมี่ พัทยา City นะคะ พัทยา City นะคะก็จะพาไปเที่ยว one day trip นะคะ ที่เกาะล้านนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าค่าใช้จ่ายที่เอมมี่ใช้จ่ายในการไปเที่ยว one day trip นี้เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เอมมี่จ่ายค่าเรือไป สามสิบบาทนะคะ เอมมี่ก็ถึงเกาะล้านแล้วนะคะ สถานีต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะไปเช่ามอไซค์นะคะ ค่ามอไซค์ ก็น่าจะประมาณสามร้อยหรือเปล่าเอมมี่ไม่แน่ใจนะคะ มานะคะ มันก็จะมีร้านเช่ามอไซค์นะคะ เต็มเลยนะคะ อันนี้พี่จุ๋มจิ๋ม แล้วก็ เนี่ยมอไซค์มีให้เช่าเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเอมมี่ลองไปถามก่อนว่าราคาเท่าไหร่ เช่ามอไซค์เช่ามอไซค์เท่าไหร่ล่ะคะ ไม่ค้างค่ะ แล้วแต่รุ่นก็มีนะคะ
ค่ะจะบอกว่า ร้านลุงติ๋วเออ ร้านครัวลุงติ๋วนะคะ เจ้าเก่าเกาะล้าน ราคาเมนูอาหารดูดิสุกี้ทะเลนะห้าสิบบาท คือแบบทะเลนะคะ แล้วดูดิข้าวผัดกุ้งหมึกทะเลห้าสิบบาท คือแบบราคาน่ารักมาก ดูดิ คือแบบราคาถูกมากแล้วแบบ คนมากินเยอะมากๆเลยนะคะ เนี่ยดูราคาอาหารดิ ห้าสิบบาทห้าสิบบาทอย่างเงี้ย คือแบบอันนี้ขนาดอยู่ที่เกาะนะคะ อยู่ที่ไอแลนด์เนาะ ราคาก็ยังถูกเลยก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ เนี่ยราคาห้าสิบบาท พิเศษหกสิบบาท คือแบบ อย่าลืมมานะคะครัวลุงแต๋ว ครัวลุงติ๋ว คนเยอะจริงๆ เส้นหมี่ราดหน้าทะเลนะคะ โอ้โห ดูดิ ได้กุ้งมาสองตัว ตัวใหญ่มาก ดูดิ ปลาหมึกก็ไม่ได้แบบน้อยนะ ปลาหมึกก็เยอะนะ ดูดิ สามชิ้นแล้วเนี่ย ที่เห็นนะคะ ชามใหญ่มาก อืม อร่อยมากค่ะ
ตอนนี้เอมมี่ก็ถึง หาดแล้วนะคะ อุ๊ย น้องหมา อันนี้หาดนี้ จะชื่อว่าอะไรนะ เอมมี่จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน หาดเนี้ยเอมมี่ว่าสวยที่สุดแล้วนะ น้ำทะเลคือแบบใส แล้วน้ำทะเลเป็นสีฟ้ามาก มี่ก็อยู่ที่หาดเทียนแล้วนะคะ คือ หาดเทียนอ่ะมันก็จะไกลหน่อยนะคะ ขับขึ้นเนินอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เข้ามาลึกหน่อย บางคนเขาก็จะไปแบบหาดอื่นกันนะคะ แต่จริงๆเอมมี่ว่าหาดนี้มันเงียบสงบดีนะ เกาะล้านนะคะ ใกล้ๆทะเลที่กรุงเทพ น้ำก็ใสเหมือนกันนะคะ มาเที่ยวได้ สะพานไม้นะคะ น้ำทะเลใสมาก สวยมากเนี่ยเห็นไหม ทะเลที่พัทยานะคะ ก็ไม่ได้แบบน่าเกลียดนะคะ ดูดิเหมือนทะเลแบบใต้เหมือนกันนะ น้ำใสเวอร์ดูดิ ใกล้ทะเลใกล้กรุงเทพด้วยนะคะ เพียงแค่สองชั่วโมงเอง ให้ทุกคนดูนะ เอมมี่เห็นปลาด้วยอะ ว้าว ดูดิปลาตัวเล็กๆอะเต็มเลย เตียงผ้าใบนะคะ ก็เช่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็อยู่นอนได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะคะ จะนอนถึงตอนเย็นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครมาตั้งแต่เช้าก็จะคุ้มหน่อยนะ ตายายจะไม่ค่อยมีคนนะคะ คนน้อย กำลังจะตกดินสวย เอมมี่นะคะก็อยู่ตลาดนัดนะคะ ที่อยู่ตรงวัดนะคะ ของเกาะล้านนะ เดี๋ยวเอมมี่จะพาไปดูว่า มีของขายอะไรบ้างนะคะ น้ำโค้กแบบนี้ชอบกินมากเลยแก้วละสามสิบบาท อันนี้ไม้ละสิบบาทนะคะ เป็นหมาล่า มีขนมไทยด้วย เฮ้ยไส้กรอกแบบนี้ชอบ
เขาบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวผัดแต่เนี่ยบอก
เนี่ยเมี่ยงปลาชุดละร้อยแปดสิบนะคะ ปลาตัวใหญ่มาก เนี่ยหรือว่าใครนะคะ จะสั่งปลา นะคะ หรือสั่งอาหารทะเลแล้วแบบมานั่งกินริมทะเลอย่างนี้ก็ชิลเหมือนกันนะเนี่ย เออบรรยากาศดีนะ คือเขาก็มีแบบว่าปิ้งย่างให้เลยนะคะ อาหารทะเลก็แบบสดมากๆเลยนะคะ กั้งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เนื้อจระเข้ก็มีนะคะ ค่าใช้จ่ายของเอมมี่นะคะ ที่มาเที่ยว one day trip ที่เกาะล้านนะคะ ก็ค่าเรือไปกลับ หกสิบ บาทนะคะ แล้วก็ค่าอาหารมื้อกลางวันนะคะ ที่เอมมี่กิน เจ็ดสิบ บาท แล้วก็ค่า อันนี้ เจ็ดสิบ บาทก็คือรวมน้ำแล้วนะคะ แล้วก็ค่าเช่ามอไซค์หนึ่งร้อย บาท เพราะว่าหารกันกับเพื่อนนะคะ ค่ามอไซค์สองร้อย แต่ว่าหารกันคนละหนึ่งร้อย บาท แล้วก็ค่าเตียงผ้าใบหนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วเอมมี่ก็ไม่ได้กินอะไรเลย ยังไม่ได้กินอะไรอีกเลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไปเข้าร้านคาเฟ่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือนอนชิลอยู่ที่หาดก็วันนี้ก็หมดไปประมาณ สามร้อยสามสิบ บาทนะคะ จริงๆ ห้าร้อยอ่ะหนึ่งคนอ่ะ คุ้มนะ คือ one day trip มาเที่ยวแบบสนุกสนุกแบบมามาแบบปล่อยใจชิลๆนะคะ ที่ทะเล ยังไงฝากกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ช่องเอมมี่ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย